เคยได้ยินคำว่าคู่กรรมกันบ้างไหมคะ เดี๋ยววันนี้แม่หมอจะขอมาเล่าในเรื่องของคำว่าคู่กรรมค่ะ คู่กรรมคืออะไรนะคะ คือคนที่เคยผูกเวรหรือว่าผูกกรรมกันไว้ตั้งแต่อดีตนะคะ หรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยสัญญาร่วมกันไว้ แล้วมันยังไม่เคลียร์จนทำให้เราเนี่ยได้มาเจอกันในปัจจุบันเพื่อชดใช้หรือว่าเพื่อมาเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างค่ะและ ห้า สัญญาณที่บ่งบอกว่าทั้งคุณและเขาคือคู่กรรมกันมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะคะ คุณจะเจอกันโดยรวดเร็วค่ะ และตกหลุมรักกันโดยรวดเร็ว และมีปัญหากันอย่างรวดเร็วเช่นกันค่ะ เรียกได้ว่ามาไวไปไวนั่นเองนะคะ ข้อที่สอง รักมากแต่ก็ทุกข์มากเช่นกัน เรียกว่ารักไปทุกข์ไปนะคะ ข้อที่สามค่ะ มีทั้งแรงดึงดูดและก็แรงผลักดันก็ว่าได้นะคะ ในคนคนเดียว ข้อที่สี่ มักจะเจอเหตุการณ์แบบเดิมๆซ้ำๆ ยากแก่การแก้ไข หรือยากแก่การจะปรับตัวเข้าหากันนะคะ ข้อที่ห้า พยายามไปก็ดูเหมือนจะไม่ราบรื่น หรือว่าคุยกันไปเนี่ยก็ครั้นจะมีแต่ทะเลาะกันมากขึ้นค่ะ ทั้งห้าข้อนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกได้ว่าทั้งคุณและเขาอาจจะเป็นคู่กรรมกันในชาตินี้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่แม่หมอจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยการที่เรากลับมาได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง อาจจะกลับมาเพื่อทำความเข้าใจกันใหม่ หรือว่าเกิดการเรียนรู้กันใหม่ก็ได้นะคะ จากคู่กรรมก็สามารถเปลี่ยนไปเป็นคู่บุญได้ เมื่อเรารู้จักให้อภัยและก็ปล่อยวางนั่นเองนะคะ